มาส้มสวนสละพี่น้อง อยู่เมียงจันทบุรีเด้อ
เอา โอ้ เรื่องของไม่นะสูขันที่เงาะ
จันทบุรี
บ่แล้วแต่ไม่แก่
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่ากินได้อยู่แต่ว่าหั้งเรียกเบิ่งมันเป็นจังได
เออแซ่บดู
อันกินได้อยู่หั่นละ
เออ
ห่วงใดมันซิมใด
เฮาสิฮู้ติเนาะ
โอ้ย
คนคนละ
เฮาบ่เคยมีแหม ส้มสวนสละอยู่เมืองอิหยังก็จันทบุรีป่ะ อาดเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะ มันเป็นต้นจังซี่นี่เอง เออ ปฏิโทปะไทยทำ
จักมันแก่จักบ่แก่จังได
ดูเขาเข้าไป
เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ
เว้ยล่ะ
เรายืนดูอยู่ตรงนี้ก็ได้อืม
แต่ว่าต้นมันเป็นหนามนะ
ดูดูซิพี่บูมอะไรนะ ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้
มันเป็นยังไง
ยืนอยู่นี่ก็ได้ ยืนอยู่นี่ เดี๋ยวพี่เวียดูก่อน เห็นไหมนะดูพี่บูมเข้าไป
ป้าดเป็นตัดมาละตินั่น
เออนี่หวานอยู่อันนี้ว่าคืออันนึงสมวะ
ติ
อืม
โอ้ มันมีแก่มีอ่อนคือกันเลยล่ะติ
มีแก่มีอ่อนแต่ว่าสีมันต่างกัน
ติ
สีแก่กับ
โอ้
มันแก่กับมันอ่อนมันก็ออกแดง
ติ คันมันดำสุกแล้วมันจะเป็นซ้ำๆดำๆติ
สำๆ
อืมลำยายเจ้าคือเว้าคือที่ข่อย
เดี๋ยวมันแก่เอ้าข่อยก็อยู่ทางพุ่นเนาะ
ติ <laughs>
ก็อยู่ทางพุ่น
ดีใจแท้พ่อใช้บ้านเดียวกันไหม เจ้าอยู่ไสเหรอ
ไปอยู่ขอนแก่น
ติ เออ เจ้าอยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น แม่ มีครอบครัวอยู่พี่
เออโอ้ยแต่มันดีเนาะ เดี๋ยวอันต้นหมากๆบ่นี่
มา
เออ
คนขาเบิดเป็นพันเลยเด้นี่
ติ
พันต้น
อาดมันส้มสวนสละว่าซั่น เพิ่นขายหน้าสวนจักบาทละยาย
มัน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 กินปุ๋ย
ติ
มันกินปุ๋ย
เพิ่นขายหน้าสวนโลเท่าใดก่อนนี่
สละสิ
เออเออ สละนี่ล่ะ
จักเพิ่นเอาไปค้นขนเพิ่นขนไปขายข้างนอกมีคนมา
โอ้
นี่อันนี้แซ่บอยู่นี่
รับไหม
ไส
แกยังไง
บีจังไดล่ะอุบีบูบีจังไดบุ่ม
ใส่จะว่าแซ่บ
อืมให้อยู่นี่
เพิ่นเพิ่นให้ตัดเพิ่นบ่เอาได้แบบจังซี่
มันบ่
ติ
จักเพิ่นว่ามันบ่หวาน
มันเป็นหยัง ฮะ
จักมันก็สิหวานอยู่ดอกนี่
เอาสมๆมันหวานอ่ะนี่
จังได
อ๋อ
มันอ่อนติ
อืมแซ่บอยู่
ทางบ้านเฮามันอมจังซี่
ติ
เพิ่นกินจังซี่อันนี้เพิ่น
งั้น คันหวานไหนก็บ่แซ่บ
เพิ่นเอาหวานหวานขมไหม
เจี๊ยบ ติ
หวานจืดไหม
เอาสมๆมันหวานนี่แซ่บ
ติ
เออ
แม่น
ทางคุณเขากินแบบนี้
ยุ่งหวะ
เปื่อนจะ
แม่นบ่
เปื่อนขี้ตมนะคะกางเกงเงา
เออ เออ โอ้ยยุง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 หลาย
เปลี่ยนไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
เนี่ยเปรี้ยวๆมันหวานนี่ไหมสมๆมันหวานนี่ไหม
แม่แกง่ายเดี๋ยวเปลี่ยน
หวานหลายบ่แซ่บเด้อ
เออ
นี่ไงแกแกออกนี่เอาถือพ่วงมันหิวพ่วงมันหน่อย
ดิ ให้ชิมหน่อยดิ
เจ้าคนในเก่งเหลืองเขาจีนด้วยกัน
เออ
นี่ดิ
โอ้ยยุ่งกับหลายขอบคุณค่ะ
สายป่าน
อืม
เห็นไหม
มันยังหวานอยู่
แกบ่เป็นกินบ่เป็นห้อง
อืมยุ่งยุ่ง
เอา โอ้ยเหียนกินก้อนก้อน
อืม
ได้ปะ
แซ่บอยู่เนาะ
อันนี้มันหวานมันบ่มีเปรี้ยวนี่
อืม
เพราะ เปรี้ยวไหม ดู
อืม
อันนี้หวาน
อะไรไม่กินเหรอ อืม
อืมอันนี้หวานเลยอ่ะ
ไป เนาะ นี่ไปกับพี่เวีย โอ้มันท่านไอ้แกเบิดต้นนี่นะมันมันกับแกเป็นบางแซงคือกันเนาะ นี่เขาก็เป็นน้อยๆก็มี มาส้มสวนสลาพี่น้องมึงเนี่ย ก็ไปดกคักดกเนี่ย สวนบักใหญ่บักเต ดู หมากสละว่าสั่นเพิ่นว่า บีมึงดูอัน ปาน หน่วยดำๆเนาะ
ไม่เปรี้ยวมันหวานค่ะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวหรือหวาน อร่อยไหม
โอ้ย
ยุงเยอะนะคะ
อืม ปาด ดกบักคักมึงดู
ได้แล้วนะ อืม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เดินได้ปกติแล้วตรงนี้นะ
เอาเนี่ยลองชิมดู ชิมดูเนี่ยอร่อย
ไอเอาจะรู้อ่ะ
ขั้นเป็นถุงเป็นถุงสักบาทอะ
ไหน
ถุงเท่าไหร่อะถุงละเท่าไหร่
ถุงห้าโล
เออกี่บาทอะ
สองร้อย
โลสองร้อย
เออห้าโลสี่สิบบาท
หนึ่งพวกลูกสายป่านคือหวาน
ห้าโลสองร้อย
นี่ก็หวาน
นี่แยกหวานรวมครับ นั่นบ่ครับ นี่แยกหวานครับโอ้โอ้โอ้
อ่าถุงละห้าโลห้าโลห้าโล
เออ
อม
ถุงละสองร้อย
บ่บ่โลสี่สิบบาท
อืม
ถุงละสองร้อย อ่า
เดี๋ยวท่านมา
ก็ที่ ที่โน่นนะที่ขึ้นเรือมาตะกี้ยังมีละโลห้าหกสิบนะ
เออ
ห้าสิบหกสิบ
อันนี้ ถุงละสองร้อย มันจะบ่สุกพร้อมกันแม่นบ่มันก็สุกไปเรื่อยๆแม่นบ่นี่
อ่าไม่ถูกต้องกันนะ
โอ้
ทั้งปีนี่ครับทั้งปี
โอ้
เอามาลอง
หน่วยแก่หน่วยอ่อน
เห็นไหมเขาเขาสั่งเอาหนัง
เอาหนามมันออก
เด้ เฮ็ดจั่งซี้
ก็ไปร่อนเสียขาที่
อ่าบ่มีหนามแล้วบัด
เออติ
เออ
เออ
ความสายป่านหวานผสม
ถุงละสองร้อย
แมน
ขอบคุณค่ะ
แมนสวนสละ
เออ
บักลา
<laughs> หน้ามันคือเป็นจั่น <laughs>
เป็นจังซั่น
หน้ามันเป็นจั่งซั้นติมันเป็นหยัง อือ
อันยุงยุงกัดดิลูก
อืม
อ่ะ
นี่บ่เปรี้ยวนี่
ขอกินหน่อย
ลูกข่อยก็ได้
มันได้บ่แซ่บพี่นะเพิ่นร่อนให้
ถุงละสองร้อย
ยายมียาพารามันอ่ะยายตามมาน่ะฉันเห็นถุงยายเยอะแยะแต่แป๊ก
นะนี่แกะแล้วใช่ไหม แกะหมดยัง
จักโลจากถุงหนึ่งเนี่ยมีจักโล
ฮะ
ถุงหนึ่งมีกี่กิโล
ห้าโลจ้ะ
ฮัลโหล
ห้าโลสองร้อย
เออ
อืม
ลองสี่สิบ
ไม่มี หมด ก็ไปซื้อมาที่ไหนอ่ะ
เขาไปเอาจากที่อื่นมาขายบ้างครับ
<laughs> พูดเพราะๆหน่อย <laughs> เออ
นั่นไงไปชิมเลย
ของเขา
ยายแกะให้ชิม
แล้วว่าสองรุ่นว่าแม่นี่
เขาเฮ็ดถุงละสองร้อยเนาะ
แล้วคนนี้แม่ อืม
เราต้องเอาเป็นถุงตัว
ก็เอาถุงนะ
เอาลูก
อืม
จูนั่นมาหอดไป
ผู้ใดอีก
อ้าวกระจูอันกระบะ
ขั้นเจียวขึ้นฉันตัว
กระบะ
อืม
รถเฮาขึ้นบ่ได้หรอเด้
ใจใจไม่หมดนะ
อุ้ยมาส้มสวนสละพี่น้อง หมากสละ เป็นเบิดปีเบิดชาติเด้ เขาเจ้าก็ขายเบิดปี มีน้ำตลอด มันก็จะมีลูก ลูกน้อยลูกใหญ่ หาก็เป็นก็มี เพิ่งเป็นก็มีเพิ่งก็ผูกไว้จั่งซี้ผูกไว้จั่งซี้ เขาก็บ่เคยเห็นจั่งเที่ยเนาะ สวนสละว่าซ่าน แต่อ่อนซ่อนนะพี่น้องมึง แต่ว่าบ้านเพิ่นดินดีเด้ดินดี ดินดี ดินดีมากคุณนะ เพิ่นสิ มันสิบ่แก่พร้อมกันนี่พี่น้องมันค่อยแก่ไปทีละเล็กละน้อย ต้นสละ อ่อนซ้อนคัก คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปส่ำนี้แล้วจ้า มาส้มสวนสละอยู่จันทบุรี ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ คุณเขาเจ้ากำลังซื้อ